สวัสดีครับผม วันนี้ผมได้รับสินค้าแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมได้ทำการสั่งซื้อไป ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ โอเค เปิดมาข้างใน อันนี้คือ สบู่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรผมไม่รู้นะครับผม แล้วก็
เซรั่มนะ
อันนี้น่าจะเป็นครีมอะไรสักอย่างนึงแหละ ไม่ใช่ ไม่ได้แบบเหมือนที่ อ่า แม่ค้าไลฟ์สดนะฮะ แม่ค้าไลฟ์สดบอกว่าจะมีซองอั่งเปา เป็นเงินมูลค่า ห้าร้อย บาทกับทองคำ ซึ่งกี่บาทผมไม่รู้ แต่ ที่ผมได้มา มันไม่มีนะฮะ เนี่ยมันมีอยู่แค่เนี้ย โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะส่งคลิปรีวิวนี้ให้กับแม่ค้าที่ ผมสั่งซื้อนะฮะ มัน อย่างนี้มันก็เหมือนยังไงอะ หลอกลวงผู้บริโภคหรือว่าหลอกลวงลูกค้าหรือเปล่า เออถ้าคุณ ไม่ได้ให้ห้าร้อย จริงแล้วคุณจะพูดว่า มีอั่งเปาห้าร้อยบาทสำหรับลูกค้าคนใหม่ ทำไมใช่ไหมถูกไหมมันไม่มีเลยเนี่ยมีเงินอยู่แค่ยี่สิบบาทเนี่ย เออแค่นี้แหละ ปิดคลิป สวัสดีครับทุกคนและนี่คือเพจของแม่ค้าที่ผมได้ทำการสั่งซื้อ สินค้าของเขานะครับผม ครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้อความกันเลยฮะ ว่า แม่ค้าเขาได้คุยอะไรกับผมไว้นะครับผม นี่นะครับผมเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยนะครับผมขอแสดง ความยินดีผู้โชคดีนะครับผมรับอั่งเปา พิเศษสอง ลงในกล่องนะฮะประมาณนี้อันนี้ผมขอไม่อ่านให้ฟังแล้วกันข้อความมันเขียนมาประมาณนี้นะครับให้ทุนให้ท่านผู้ชมไปอ่านเอาเองนะครับผมว่าเขาเขียนอะไรไว้บ้างนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม พิเศษสูงสุด สองพัน บาทนะฮะ จำนวนหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม ค่าข้าวหน่อย หนึ่งพัน บาทอ่าอันนี้ ซึ่งได้ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้สนใจนะครับที่ผมเอะใจก็คืออันนี้อันนี้นะครับผมเนี่ย รีวิวให้แม่ค้าหน่อยนะคะ รับฟรีอั่งเปาสูงสุดสองซอง นะคะ ปลายทางส่งฟรีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแจ้งชื่อและ แจ้งชื่อและไม่ใช่และนะคะแจ้งชื่อที่อยู่ เบอร์โทรนะคะอ่า ยืนยันเงินสด อืม ราคาก็คือนั่นแหละ ร้อยเก้าเก้า เนี่ย มีสามซองกับเป็นอีกหนึ่งกระปุก แล้วก็อะไรอีกต่อก็ไม่รู้นะครับผม อ่า มีทองคำด้วย ประมาณนี้ อืม แล้วผมก็ได้ทำการ ส่งที่อยู่อะไรให้เรียบร้อย วันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้รับของแล้วนะครับผม แต่มันไม่มีเหมือนที่แม่ค้าส่งรูปมาให้ผมเลยนะครับ ทำอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง มัน เหมือนแบบหลอกลวงลูกค้าครับผม คือถ้าคุณบอกว่า เออ ร้อยเก้าเก้า มีแค่สินค้าอย่างเดียวมันก็จบแล้ว คุณไม่ต้องมาบอกว่า ร้อยเก้าเก้า มีทองคำมีอะไร พอลูกค้าสั่งไปแล้วมันไม่มีอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบว่า หลอกลวงลูกค้าครับผม มันเหมือนหลอกขายอ่ะ เออ นี่ครับ ใครไปเห็น เพจนี้ก็อย่าไปสั่งซื้อก็แล้วกันนะฮะ ผมไม่ได้ อยากจะให้มันเกิดดราม่าหรอก แต่มันไม่ได้ของไง ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม พอดีมันมีเขา เขามาเปิดเพลงแถวนี้ก็ไม่รู้ เสียงมันแทรกแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ